ขั้นตอนต่อไปนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญแล้ว
สำคัญว่า
เอามันชักเริ่มเข้มข้นแล้ว
เข้มข้นยังไงล่ะ
เอามันชักจะเริ่มมีอาการแปลกๆแล้ว
ฮัลโหลทำนายฝันเสร็จมีอาการแปลกยังไงพี่จ๋า
แปลกเลยมันชักมีอาการแปลกๆชักเริ่มขึ้นเหียนเวียนหัวยังไงไม่รู้
ฮะ อันนี้แพ้ท้องหรือว่าแห้งแล้วแม่
<laughs> โอ้ยกเป็นกลมอย่างนั้นเลยใช่ไหม
แพ้ท้องแพ้ท้อง
โอ้ย
จ้ะพี่จ๋า
แม่เจ้าพระคุณเอ้ย
<laughs>
ทำยังไงล่ะเขาเนี่ย
อ่า
ขั้นตอนเนี้ย
เขาบอกว่าคนแพ้ท้องแพ้ไม่เหมือนกันพี่จ๋า
เออ
บางแม่แพ้มากบางแม่แพ้น้อยบางแม่ก็ไม่แพ้เลยวันนี้มีแม่สองคนมีพ่อสองคน
อ๋อ อย่างนั้น
แบ่งหน้าที่กันแบ่งกันคนละแม่
อย่างนั้นเชียว
แต่รวบสองนะเป็นพ่อสองคนเลย
แต่ว่าวันนี้เรามากันอยู่ด้วยกันสามคนก็จริงนะ
อ่า
ผู้หญิงสองใช่ไหม
จ้ะ
ผู้ชายหนึ่งแต่ถ้าจะมาบอกว่าให้พี่ช่วยแพ้ท้องให้เนี่ยพี่แพ้ไม่ได้หรอกนะ
เฮ้
แล้วพี่ช่วยแพ้ไม่ได้หรือไง
จะมาแพ้ได้ยังไงเล่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องช่วยแพ้ก็ได้พี่เคยทำใครแพ้ไหมล่ะ
ไม่เคยไม่เคยทุกวันนี้ชนะชัยยังโสดอยู่เลยเนี่ย
เอาอย่างนี้ละกันมากันสามคนช่วยแพ้หน่อยได้ไหมล่ะ
ทำไม ไม่ได้อย่ารู้ไหมล่ะทำไม
ทำไมล่ะ
รู้ไหม
ไม่รู้
พี่ไม่เคยละแพ้เลยกวนแม่ พี่ไม่เคยแพ้กันเลยสักคนพี่ไม่เคยละแพ้เลยกวนแม่เคยแต่ทำละให้เขาแพ้มาแล้วหลายคน
เอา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  แต่วงจ๋าหยุดจ้ะหยุดหยุดหยุดแต่วงหยุดจ้ะ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นกลอน
อ๋อ
มันเป็นกลอนเฉยๆเรื่องจริงชนะชัยแก้วปราการยังโสด
ยังจริงๆยังโสดนะแม่นะ จ้ะ
ฮะ เอาแล้วผมต้องทำยังไงเนี่ย
ต้องถามคุณแม่ก่อน นะ
เดี๋ยวมอบหน้าที่การแพ้ท้องให้กับคุณหมอฝ่ายหญิงทั้งสองก็แล้วกันนะ
แม่ธนพรจ๋า
จ้ะ
แพ้มากไหมแม่ ฮะ แพ้มากหลายหลายตังค์เลยนะ <laughs> ตกลงกันก่อนนะแม่นะ โอ้ แม่แม่วันนี้แม่จะให้หนูแพ้มากแพ้น้อยแม่จ๋า เอาไงแม่ แพ้มากเสียมากนะ อ่า เหรอ มีสักร้อยหนึ่งไหมตอนเนี้ย กำลังร้อนเงินเลยแม่ฮะ มี มีก็ควักนะแม่นะ <laughs> เดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวสองสามคนนี่ช่วยกัน
โอ้โหนี่
จ้ะ
ข้ามมาข้ามพลูแม่เขานะ
แหม โอ้ยได้จริงๆด้วย
อันนี้อันนี้อันนี้คือแพ้ท้องแล้วใช่ไหม
สาธุ
กำลังกำลัง
กำลังใช่ไหม
นะอายุมั่นขวัญยืนนะจ๊ะ
แม่ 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 ไม่หมอมาสามคนแม่แบ่งไงอ่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวหนูจะแพ้ก่อนนะแม่นะ จะขอ เกริ่นกล่าวโนเรื่องราวมาร้องเรื่องการแพ้ท้องพ่อนาคฟังนา จะกล่าวเป็นกลอนถึงเรื่องบิดอนมารดาได้ฟังวาจา แล้วจงเข้าใจ แม่เป็นคนเก่งร่างกายแข็งแกร่ง พละเรียวแรงโนแม่มีเหลือหลายการงานไม่เกี่ยงสู้ทั้งใจกายลำบากอย่างไรโนแม่ไม่โบกมือลา พูดจานุ่มนวลฟังแล้วสนองส่งเสียงไพเราะแม่พูดเพราะหนักหนา
เฮ้
แม่ช่างงดงามและดุจดังช้างมีงา
เอ
ได้ฟังวาจา
อ เฮ้
แล้วน่าชื่นใจ
จ้า
อาหารการกินรวมสิ้นเหมาะสมอาหารการกินรวมสิ้น เหมาะสมจะเปรี้ยวจะขมจะหวานทานได้กินได้ ไม่ยากไม่มากไม่มายจะอยู่ที่ใดนะหนออะไร ก็ดี แต่พอแพ้ท้องพี่
จ๋า
อาการมันไม่เหมือนเดิมนะปะ
ทำไมล่ะ
มันคืนเหียนอาเจียนโอกอากอยากจะกินนู่นอยากจะกินนี่อยากจะกินไปเรื่อยเลย
อยากจะกินไปเรื่อยเลย
เออจะพี่จ๋า
ก็มองให้ดีๆสิว่าอยากจะกินอะไร
อร่อยไหมล่ะพ่อ
<laughs> เออนี่อยากอันนี้กินแล้วไม่ได้อยากอะ
อันนี้ อันนี้อันนี้กินแล้วใช่ไหม
อันนี้กินแล้ว
พ่อไม่ได้แพ้ท้องใช่ไหม
เออเอ้าเฮ้อ
แต่พอแพ้ท้องแม่ต้องทนทุกข์เนจะนั่งจะลุกไม่เคยเร็วรีเรียวแรงมากมายแต่กลับ
เฮ้จ้า
ไม่มี
ฮันแน่
จิตใจเคยดี กลับต้องอาดูลเคลื่อนเหียนเวียนหัวแม่ตามัวหน้ามืดผิวพรรณก็จืดความสวยสิ้นสูญอารมณ์รุ่มร้อนขี้งอนงานงุน จิตใจว้าวุ่นแม่พูดจา โวยวายอาหารที่มีน้องแม่กลับไม่เคยมองอาหารที่มีน้องแม่กลับไม่เคยมองของอยากจะลองไม่หายากเหลือหลายทำไม ได้กินอยากแทบจะวางไว้ ทำไม ได้กินอยากแทบจะวางไว้ ต้องกินให้ได้จิตใจ ก็ดี ทุเรียนเมืองนนท์ละต้องผลโตโต ทุเรียนเมืองนนท์
เอ
ที่ผลโตโตและแม่อยากกินส้มโอ
อ เฮ้ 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 เฮ้
นครชัยศรีทั้งส้มบาง มด ที่รสหวานดีถึงแพงเต็มที่ ให้ได้รับทานและอยากสับมาปรดต้องสีราชาและลูกเงาะน้อยหนา ต้องที่เมืองจันทร์และแม่อยากกินข้าวโพดนวดที่เมืองสุพรรณและแม่อยากกินข้าวโพดนวลนวลที่เมืองสุพรรณและแม่อยากกินเผือกมันไปซื้อที่ดอนเมือง พี่จ๋า
จ๋า
นี่แหละอาการของคนแพ้ท้อง
เป็นไง
ของง่ายๆของกินหาง่ายๆแต่แถวนี้ไม่อยากกินหรอกนะ
บรรยายพรรณนาไปเลยบอกคุณพ่อเขาเลยอยากจะกินอะไร
เดี๋ยวให้น้องหมูแฮมช่วย ลองแพ้ดูลูก
อันนี้เขาไม่แพ้ไง
ยังแพ้ไม่มากยังแพ้ไม่มาก
อันนี้แพ้ไม่มาก
เริ่มมีอาการเริ่มมีอาการ
แพ้มากอะอยู่ทางนี้
เออเออ
เวลาแพ้ท้องเขาบอกต้องมีอาการคลื่นเหียนอาเจียนอกอาก แต่ที่หนูอ้วกนี่หนูไม่ได้แห้งเหล้านะอย่าเข้าใจผิด ยังไม่ได้ยกเหมือนแม่คนนั้น โอ้ยโอ้ยใครเล่า อย่า มาแม่แกแพ้ท้องแกอยากกินดินโซ่พองและส้มมะขามมาเฟืองลูกใหญ่นะมาไฟลูกงามลูกอินทผลัมนะมาปรางหัวปรีอยากกินสับปะรดและแตงโมอยากกินส้มโอ นครชัยศรีอยากกินนะทุเรียนละเมืองนนทบุรีและอยากจะกินนะลิ้นนะจี ที่เมืองระนองอยากกินลังสะอาดที่อุตรดิตถ์นะที่วันนั้นนะสนิทนะเขาเรียกลองกองและอยากจะกินวันน้ำมะพร้าวว่าเนื้อข้าวพองแกอยากจะกินฝรั่งดองพร้อมลูกมาดันนะแกอยากจะกินมังคุดชมพู ไม่อยากกินปูละเอามาทำทอดมันอยากกินหมูแดงพะแนงผัดไก่ ทั้งแกงปลาไหลและชูชีหมูหัน อยากกินกุ้ง ทำทอดมันละทั้งปลาใส่ตันนะประดุกตอตอเอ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 อ
กินหลายอย่างจัง
เออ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 
อยากกินดินนอว่าอยากกินดินละนอว่ามา จากพรหมอยากกินดินละนอว่ามาจากพรหม อยากกินส้มมาจากมนุษย์ดังว่า อยากกินเนื้อและกินปลา โบราณนอท่านว่ามาจากอาบายละแต่แม่นาพอนาคเออเออในงานนี้ก็ยังเป็นหน้าที่ น่าสงอาศัยไม่รู้ว่าท่านจะทานอะไรมาสุดนะขยาย บรรยายให้ฟัง
เอ้ ยแม่นึกเปรี้ยวปากอยากจะทานแบ
เอ อ อันแน่
ง หิวแบง
เฮ้อ
ละใบแดงแดงว่าพ่อมีไหม
ชาเฮ้
พ่อจะพ่อจ๋าโปรดจงเห็นใจละพ่อมีบ้างไหม
เฮ้ เฮ้
โปรดจงลุกมาพ่อนัด นัดหรือพลใช่ไหมพ่อ
ใช่จ้ะ
พ่อนังหรือพลละเขาเป็นคนใจดีละแม่ธนพรนี้เขาก็มีน้ำใจ อยากจะกินแบง ละแบงใบใหญ่ละพ่อมีบ้างไหม ได้โปรดปราณี
จ้ะ <laughs> มีเหรียญ
โอ้โหพอเหรียญมันหนัก
เออ
เหรียญมันหนักมันหนักพ่อ โอ้โหไม่ไหวแล้วพ่อ
เออ
เออเอาเอาเอาไปก่อนเอาได้หมดเลยพ่อจ๋า
เอาเอามา มาใส่เลยมา เอาใส่มาเลยคุณพ่อโอ้อายุมันกว่านี้นะพ่อนะ
ให้มา
สาธุ
ว่าไม่น้อยละให้แบ่งห้าร้อยขอบพระคุณพ่อจ๋า
ชา เฮ้ เฮ้
พ่อชุมพล แม่ปราณีและน้ำลายจะมาพ่อจะพ่อจ๋าโปรดจงเห็นใจ
อยากกินน้ำแข็ง และอยากกินน้ำแข็งน้อเอามาใส่น้ำชา อยากกินน้ำแข็งและเอามาใส่น้ำชา น้ำชา
ได้มาแล้ว
เมื่อกี้พ่อใส่แบงค์หา
เออ
มาแล้วนอนี้
เออ
ทำไมพ่อคนนี้เขา <laughs> อ๋อ
โอ้ยพ่ออ้อยเข้าปากช้างแล้วไม่คืนแล้วพ่อจ๋า
จากท่านจริงนอ และอยากจะกินนะแบงค์สิบมันก็ยุบยิบ ในคอแบงค์อร่อยแล้วก็เออเอออร่อยดี
แม่นึกเปรี้ยวปากอยากจะทานแมงละใบเขียวเขียวแดงแดงก็ยอมหน้าด้านคุณพ่อใจดี คุณแม่ใจดีเขารีบเอามาใส่พานและขอบพระคุณทุกท่านที่มีน้ำใจและยายองุ่นคนนี้โอ้ว่ามาแล้วนั่นนะคุณยายของฉัน
เออ
มาแล้วนี่ไงควักแบงค์ร้อยมา
จ้าอายุมั่นขวัญยืนนะจ๊ะสาธุสาธุจ้ะ
ก็นำมาให้ขอบพระคุณจากใจยายองุ่นคนดี
ขอบคุณขอบคุณคุณยายนะครับ
ยายงวนไปนั่งตรงไหน ว่ายายงวนอ๋ออยู่นี่ใช่ไหม กิริยาแปลกๆโอมาทนากระไรแม่มา โอมาทนากระไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลยายแม่จ๋าแม่รีบกระเถิบ กระเถิบกระเถิบ กระเถิบกระเถิบกระเถิบ เข้ามาไวไวยายงวนละเขาว่าท่านใจดีละท่านปราณี ว่าเอามาให้ ป้าจิ๋มป้าจุ๋ม ป้าจิ๋มป้าจุ๋มไปนั่งอยู่ที่ใด ลุกมาไวไว ได้โปรดปราณี ป้าจิ๋มป้าจุ๋ม ป้าจิ๋มป้าจุ๋ม ท่านอย่ามัววุ่นกันในวันนี้ละมาแล้วป้าจ๋า
เอ ออายุมั่นขวัญยืนจ้าสาธุนะ
ท่านปราณี มาให้แล้วนี่ว่าคนนั้นละบายอะหมูแฮมลูก
เออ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  เลยร้องเรียกป้าน้อยเมืองชลมาร้องดอลลวโยที่ไหน อยู่ไหน รีบมาไวๆว่านั่งตรงไหน กันพี่เอ๋ย
แม่นึกเปรี้ยวปากอยากจะทานแมงแม่นึกนะเปรี้ยวปากอยากจะทานแบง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 
เออ ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เอาป้าน้อยใช่ไหมฮะอ๋อจ้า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 
แบงแบงแบง
ขอบพระคุณนะคะ
อายุมั่นขวัญยืนนะ
แบงแบง
จ้า อนุโมทนาสาธุด้วยครับอ๋อครับผมครับผม
ไอ้ใบเขียวเขียวแดงแดงแม่ยอมหน้าด้านเจ้าภาพอยู่ไหนนะรีบมาใส่พานนึกว่าสงสารแก่มารดาแม่นึกเปรี้ยวปากไออยากจะกินละหนึ่งแบง อ่ะสองแบง อ่ะสามแบง อ่ะสี่แบง อ่ะห้าแบงหกแบงเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เจ้า ฮะ เออ
ไอ้ใบเขียวเขียวแดงแดงแม่ยอมหน้าด้าน ว่าเสียป
น้
เสียปอ
เออ
เสียปออยู่ไห
เอา
น ว่าเสียปออยู่ไหนนะรีบมาใส่พาน
เออ อาจ้าจ้าจ้า อ๋อจ้า
นึกว่าสงสารแก่มันนะ
อีกคนหนึ่งร้องเรียก ได้ ไหมน้อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ
ยังไงเนี่ย
้
ยังไงยังไงเนี่ย
จ๋า จ๋า
ยังไงเนี่ย
เดี๋ยว อ๋อ อ่ะชื่ออะไรคะ อ๋อ นี่อันนี้ไงก็เรียกแล้วนี่ไง
อยากเห็นแบงค์ม่วงๆของเสียปอ
เออ
มีไหมนอ เสียปอจ้าแบงค์ร้อยห้าใบ
เอาให้ได้นะเอาให้ได้นะ
ก็ได้ส่งมาแล้วแบงค์ร้อยห้าใบ ก็ได้ส่งมา ไม่ต้องทอนด้วยโอ้โหใจใหญ่จริงๆขอบคุณเสียปอนะคะ
ละเสียปอก็มาให้เสียปอละเขามาให้เสียปอเขามาให้ป้าเตือนใจอยู่ไหนหนออย่าปล่อยให้หมอรอ กันเลยจ้า คุณป้าเตือนใจนั่นนะว่าเขานะก็มาละอย่ามัวชัก อย่ามัวเฉย ละขอบพระคุณคุณป้าเออเนาะว่าเตือนใจดูแบงสีสดใสละจังนอป้าเอ่ย
ขอบพระคุณ
น้องเจนจีลาละร้องต่อไปเลย อย่ามัวเอ่ยอันนอละนา
ต่อไป เลยนะท่านนะลุงแก่ของฉันไปอยู่ไหนนะ
เฮ้เฮ้
อีกทั้ง
ลุง
เฮ้
ป้า
แก่จ๋า
เฮ้
อ้อย
จ้า
ลุงแก่ป้าอ้อยแล้วเขาก็คงจะมาแม่ตาหน่อยนะ แม่แพ้นะพี่ ลุงคด และป้าเหล่า ได้ยินไหมเล่า ในคราวนี้แม่แพ้ท้องมากทรมานเต็มที เรียกลุงนี้และนะได้โปรดเมตตานะเรียกลุงก็ไม่ได้เรียกพี่ดีกว่าเฮ้ยก็มาแล้วนะควักมา
เออ
เออดูซิแบงค์ไหนจะเป็นแบงค์ไหน
แล้วนั่น แบงม่วงแบงแดงหยิบมาให้ฉัน
จะแบงค์ม่วงแบงค์อาแดงนะนอวรือแบงค์อาพันดูสิ
อ๋อ
เออ
ลุงคดปลาเหลาก็บอกอ่ะ เอาไปไหนแล้วนะ
ทอน
อันนี้อันนี้
มีทอนด้วย มีทอนด้วย
เดี๋ยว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  โอ้โห โอ้โห
อันนี้ลุงอันนี้ลุงคดปลาเหลา
ขอบคุณค่ะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่เสียปอ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จะให้ทั้งกระเป๋าตังค์แล้ว
โอ้โห จะให้กระเป๋าเลยใช่ไหม
เออ ขอบพระคุณนะคะ อยากกินนะก๋วยเตี๋ยวอยากกินบะหมี่อยากกินชูชีอยากจะกินแกงไก่ อยากกินราดหน้า
อันนากำปั่นก้านยาว
อยากกินแกงอ่ะ เออ
ทุเรียนก้านยาวโอบมาเท่าชะนีอันละแม่หิวเช่นนี้
เออ แพงนะ เออ
นะเจ้าภาพจะมีกะละมังไหมให้รีบใส่พานมาเมื่อแม่รู้ว่าไม่อยากจะกินละอย่ามัวนั่งเฉย อย่ามัวนั่งเฉย
อะไรอ่ะ
อย่ามัวนั่งเฉย
เอาก็ไม่ได้นั่งเฉยลุกเต้นกันอยู่เนี่ย ทำไม
อย่ามัวนั่งเฉยกันเลยนะเจ้าภาพ
ทำไม
เอา ทำไงเรา
อะไรอ่ะ
อย่าปล่อยให้แม่อดอยากนะจนน้ำลายไหลถ้าหากว่าปล่อยนะให้อด จะทำนะอย่างไร ให้เจนร้องต่อไป นะว่ากันเลย
อยากกิน
เฮ้
หอยจุ๊บ
เออ
หอยจุ๊บ
ไอคิดอาจจะกินดีๆกว่านี้หน่อยก็ได้
ไม่
ทำไมเอ้า แล้วหมอเคยจุ๊บหอยไหม
ไม่เคย
ก็หอยจุ๊บไง
โอ้ยจะมันจะกินลำบาก
แกงคั่วหอยขมไงเอาไม่เคยกินน่ะบ้านนอกจริงๆเลย
เออ
มันจะไม่ดีนะ
เออ
หมอคิดไปไกลอ่ะ
เอ๊ะ เฮ้
อยากกินน้ำมะขวิดอยากกินตะขบอยากกินยำกบ
ชะเฮ้
อยากกินราดหน้า
เฮ้ เฮ้
อยากกินหอยจุ๊บและอยากกินซุปหน่อไม้
อยากอะไรบอกเข้าไป
อยาก
โอ้ย
กินแบงใบใหญ่ๆ
เอาใหญ่แค่ไหน
ไม่ต้องถ่ายเอกสารมานะแม่นะ
ไม่ต้องเอาแบงก์กงเต็กเลยนะแม่ใหญ่เกินไป
แบงค์สีเทา ของป้าแตนจังเลย ป้าแตนคนไหนจ๊ะป้าจ๋า
โอดจ้า
เขาจดรายชื่อมาให้นะ พี่สาวใจดีใช่ไหมพ่อ กำลังไปเอาแบงค์ใบใหญ่ๆนะป้านะ
โอดจ้ะ
<laughs> นี่แหละอาการของคนแพ้ท้องที่เล่าให้ฟังก็แค่พอสังเขป
ใช่ไหม
จริงๆความทุกข์ความทรมานของคนเป็นแม่มากกว่านี้
อย่างงานเชียว
กินเยอะกว่านี้
อ้าว
แน่